ตรงนี้คือสถานที่นะครับทางเข้าวัดบุรีราชนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็น หุบผาสวรรค์นะครับ ตรงด้านหลังองค์พระใหญ่นี้ก็คือหุบผาสวรรค์นะครับที่เราได้เห็นนะครับ เป็นอันซีนนะครับของจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มาเจอนะครับสิ่งธรรมชาติก็คือนกอะไรนะครับ เรียกว่านกอร่างหัวขวัญนะครับ นกอร่างหัวขวัญนะครับ ซึ่งเราก็ได้มาถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับ ก็เป็นนกอร่างนะครับ ตอนนี้กำลังเดินหากินมด กินแมง กินพวกหนอนนะครับ เป็นนกอร่างหัวขวัญนะครับ ซึ่ง ด้านบนเราจะสังเกตว่าจะมี หงอนขึ้นนะครับหงอนคล้ายๆกับขวัญนะครับ คล้ายๆกับขวัญนะครับแล้วก็มีตัวสีออกส้มๆนะครับ แล้วก็ตรงปีกก็จะมีลายนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ เราก็ไม่เคยได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็เลยได้เข้ามานะครับ ขับรถเล่นแล้วก็เจอนกอร่างหัวขวัญกำลังหากินอยู่กับพื้น พื้นหญ้าพื้นอะไรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลยได้มาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถือว่า ธรรมชาตินะครับ พื้นที่ไหนนะครับที่มีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้เยอะๆนะครับ ก็จะมีพวกนกที่หายากนะครับ นกธรรมชาตินะครับ มีหลายอย่างนะครับ ทั้งนกอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราได้ชมวันนี้นะครับ ก็ต้อง ถือว่าโชคดีนะครับ วันนี้นะครับเราได้เจอนะครับ ก็เลยได้อัดวิดีโอนะครับ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูนะครับ วิถีชีวิตนะครับ การ เป็นอยู่นะครับ การหาอยู่หากินของนกนะครับ ดู ไปพร้อมกันเลยครับ นี่นะครับเราก็จะสังเกตว่านะครับนกอร่างนะครับ น่าจะมาเป็นคู่นะครับ เห็นอยู่2ตัวนะครับ เขาก็จะใช้นะครับ ใช้ ปากที่ยาวๆนะครับ แต่ว่าหัวเขาแข็งแรงมากเลยนะครับ ใช้ ปากนะครับ เจาะดินนะครับ เจาะดินเพื่อหาเหยื่อนะครับ เพื่อหาเหยื่อหาไส้เดือนภายในดินนะครับ เขาก็จะจิกไปเรื่อยๆนะครับ จิกตาม ใบหญ้าตามใบไม้ตามรูดินหรือว่ามีอะไรให้เขากินได้นะครับ เขาก็จะ กินนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ถือว่าเป็นธรรมชาติหนึ่งนะครับ ที่ หลงเหลือให้เราได้ดูนะครับ เป็นนก จากธรรมชาตินะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ วันนี้นะครับที่บุญธรรมได้พาทุกคนได้มาดูนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ทางนี้นะครับก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือไอ้จ๋อนะครับ ไอ้จ๋อนะครับมันขึ้นไปด้านบนนะครับ มันพยายามไปกินต้น ลูกของผลไม้นะครับ บางทีมันทำกิ่งไม้หักมาใส่เรานะครับไอ้จ๋อนะครับดื้อมากเลยนะครับ ให้ดูอีกมุมนะครับ มุมบรรยากาศนะครับตอนนี้อยู่หน้าวัดบุรีราชนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นหุบผาสวรรค์นะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับจตุรทิศนะครับทั้ง4นะครับแล้วก็ส่วนโซนด้านนู้นนะครับที่เราเห็นอยู่หมู่เขารูปนั้นก็จะเป็น หุบผาสวรรค์นะครับสันติเจดีย์นะครับ องค์สันติเจดีย์ให้ดูบรรยากาศนะครับภายในหน้าวัดบุรีราชนะครับ ก็จะมีลาน กว้างนะครับ ก็จะเป็นลานให้เรามา ขับรถเล่นนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ เป็นต้นมะม่วงป่านะครับ ซึ่งเกิดขึ้นธรรมชาตินะครับ ต้นมะม่วงป่านะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ถึงฤดูที่มี ผลมะม่วงนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ใครยังไม่เคยมานะครับ ตรงนี้ก็คือวัดบุรีราชนะครับ ตรงนี้คือลาน หลวงพ่อโตนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับ ที่ประดิษฐานภายใน ทางเข้าวัดบุรีราชนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ มาสักการะนะครับ บูชาขอพรนะครับ องค์หลวงปู่โตนะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคลแก่ตนเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระฆังนะครับ เป็นระฆัง ลูกใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับให้เรามาเคาะระฆังนะครับ มาตีระฆังนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พิเภกยักษ์ศรีนะครับ หรือยักษ์นะครับพิเภกยักษ์ศรี
พี่ๆท่านใดนะครับที่มาขับรถมาเที่ยวหุบผาสวรรค์นะครับณสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาไหว้พระนะครับ มาทำบุญนะครับที่วัดบุรีราชได้นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับ ทางขึ้นหุบผาสวรรค์นะครับ ก็สามารถขึ้นหุบผาสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงมาเดินชมบรรยากาศแถวๆวัดบุรีราชดูนะครับ ก็จะมีองค์พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับประดิษฐานอยู่ทางเข้าวัดนะครับ ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นองค์สมเด็จโตนะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ณตรงนี้นะครับก็จะเป็น ภายในวัดบุรีราชนะครับ ก็จะเป็นหอระฆังนะครับ ซึ่งทางวัดกำลังสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับพระอุโบสถนะครับ ภายในวัดบุรีราชนะครับ ตอนนี้นะครับบุญธรรมก็จะพาทุกคนนะครับ เดินเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศหรือไปไหว้พระขอพรนะครับ อยู่ภายในอุโบสถวัดบุรีราชนะครับ ไปชมพร้อมกับบุญธรรมเลยนะครับ นี่นะครับ บุญธรรมก็ได้พาทุกคน เข้ามาภายในอุโบสถแล้วนะครับ ก็จะมากราบไหว้นะครับ บูชาสักการะทำบุญนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ก็จะได้ดูบรรยากาศนะครับ องค์พระประธานภายในอุโบสถวัดบุรีราชนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็จะมีลวดลายนะครับ ภายในอุโบสถ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะมีลวดลายจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ก็กำลังจะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ มีกำลังศรัทธานะครับ ก็สามารถมาร่วมทำบุญนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลให้กับทางวัดบุรีราชได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ